ต่อยอดความคิด เกาะติดชุดความรู้กับนาคสามโลก นาคาแห่งโลกอักษร ในรายการ คนโง่สอนลูก ดำเนินรายการโดย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุขพัฒน์ อนนท์จารย์ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เป็นคนให้ธรรมเนียมนำไก่นั่นน้อ หากสั่งอยู่สั่งป้อง ปองให้ใหญ่สูง ทำคุณสร้างอย่าเสียใจดอมเพิ่นแพงเอ้ย มันสิได้ท่องเสี้ยวถนอมไว้อย่าไลขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการคนโง่ฉลาดสอนลูกได้กลับมาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าครับในเวลาเดียวกันนี้ก็คือในช่วงของวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ถือว่าเป็นมื้อวันวันหยุดครับมื้อวันหยุดแต่ว่าในทีมงานของเอ่อสถาบันสืบสานพัฒนาคลังปัญญาของอีสานเฮากับบ่หยุดนะครับก็ได้เอาสาระดีๆมาฝากมาตอนที่ไอ้น้องพี่ป้าน้าอาคือเก่าครับมื้อนี้รายการเฮานะครับเป็นรายการที่ทำการออกรายการแบบสดๆนะครับอันอาจจะมีข้อกระตุกกระตักข้อผิดพลาดแน่ก็ขออนุญาตปาดคำขออภัยมาณโอกาสนี้นำครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดรายการที่เป็นรายการสดครับบ่ได้มีการตัดต่อมันก็เลยออกมาในในรูปในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหากผิดพลาดประการใดนะครับกับผมในนามผู้ดำเนินรายการก็ต้องขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับครับผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุขพัฒน์ อนนท์จารย์ครับขออนุญาตรายงานตัวอย่างเป็นทางการครับที่มาพบพ้อในมื้อนี้มื้อนี้นะครับเอ่อผมเอาเรื่องเอ่อธรรมเนียมคือไก่นะครับก็คือการรักษาความดีความดีย่อมรักษาคนดีนั่นก็คือธรรมเนียมคือไก่ซึ่งเป็นคำเว้าซึ่งเป็นถ้อยคำของอิทธิยานนะครับเพิ่นได้สอนลูกสอนหลานของชาวอีสานบ้านเฮาไว้ผมก็เลยสิเอาเรื่องนี้อ่ามาเว้าในมื้อนี้มื้อนี้เป็นเว้าง่ายไปเป็นตอนที่สิบสองครับอ่าตอนที่สิบสองถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามาในรายการนะครับจะจะอ่าไปเบิ่งในเรื่องราวที่เคยเฮ็ดมาแล้วนะครับซึ่งมีแล้วสิบเอ็ดตอนมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่สิบสองก็คือตอนที่สิบสองครับที่เราได้มาออกอากาศเพื่อที่จะเอานำสาระ ดีๆที่จะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมโดยเฉพาะ ที่เราต้องการเลี้ยงลูก นะครับ เลี้ยงลูกให้มันให้มันดีบอกไปว่าเรามีความตั้งใจสูงละครับตั้งใจสูงละว่าอยากให้มันดี คำว่าดีนั่นเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิถูก เราจะต้องมีวิธีการมีเทคนิคแบบใด ซึ่ง ผมได้ไปขุดคุ้ยได้ไปศึกษาในเรื่องของอิทธิญาณสอนลูกครับในคัมภีร์โบราณของอีสานบ้านเราเอามาเป็นตอนๆแล้วเอามาขยายความมาอธิบาย อ่าผมอธิบายความนะครับซึ่ง นักปราชญ์หลายๆคนที่มีโอกาสได้ได้ฟังผมบอกก็ดี ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในโอกาสนี้ ก็เป็นเพียง มุมหนึ่งของผมที่ที่ผมวิเคราะห์แต่ว่าในที่นี้ผมก็พยายามที่จะศึกษากับนักปราชญ์หลายๆคนที่เพิ่นได้วิเคราะห์วิจารณ์เอาไว้นะครับ ก็เอามารวบรวมเอามาเรียบเรียงใหม่นะครับเอามาคิดวิเคราะห์ในรูปแบบในปัจจุบันผมก็เอาเรื่องปัจจุบันมาเว้าแน่แต่สิ่งสำคัญนะครับ ผมมักจะเอานิทาน ครับมามาเทียบมาเทียบเคียงเพื่อที่จะนำเสนอ ให้มีความเข้าใจได้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับซึ่งถ้าเฮานำเสนอแบบรูปของนิทานเนี่ยลูกหลานบ้านเฮาก็จะมีความสนใจมากขึ้นนั่นแหละคือประเด็นที่สำคัญเพราะฉะนั้น ในแต่ละตอน ที่ผ่านมาผมก็มีเรื่องมีนิทานมามาเว้าเทียบเคียงให้ฟังโดยตลอดครับซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ เว้าแล้วหลายๆคนจะมีความเข้าใจได้ง่ายขึ้นอันนี้คือประเด็นที่สำคัญ ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับในมื้อนี้คือกันผมจะเอาเรื่อง ธรรมเนียมให้คือไก่ <coughs> มาเว้า ครับนี่คือผมตั้งชื่อว่าธรรมเนียมให้คือไก่ ก็คือหมายความว่าความดีน่ะมันจะรักษาคนดีครับก็ด้วยความดีกับบางครั้งมันอาจสิมีแน่ ที่ความดียังเดินทางมาบ่ฮอดนะครับความชั่วมันมาก่อนมันอาจจะได้รับสิ่งบ่ดีมันก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับเพราะมันขึ้นอยู่กับความแห้งนะครับความแห้งของกรรมถ้าว่าเรื่องของกรรมมันจะออกไปนั้นน่ะลักษณะแนวนั้นครับ ครับปราชญ์อีสานโบราณเนี่ยเพิ่นจะมักกล่าวสอนลูกสอนหลานไว้ก็คือว่าเป็นยิ่งนี้ธรรมเนียมให้คือไก่นะครับเมี้ยนใส่ ไว้ดีแล้วตัวเจ้าจั่งค่อยไป อันนี้คือคือเพิ่นสอน สอนลูกสอน โดยเฉพาะสุภาพสตรีโดยเฉพาะ คำแพงอีหล่าคำแพงเฮาเนี่ยนะครับว่า เฮาเฮาจะต้องประพฤติตัวในลักษณะแบบใดธรรมเนียมให้คือไก่เนี่ย มันมีหลายนัยยะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านมันมีหลายนัยยะธรรมเนียมให้คือไก่ คือไก่เนี่ยมันจะมีจุด จุดดีคือในเรื่องของหยังครับ ในเรื่องของการขันตื่นขันบอกเวลาให้ชัด เนี่ยนี่คือคือคือไก่อาจจะมีดีในในจุดนี้ครับ เพราะไก่นี่จะลุกเช้าเห็นบ่ครับจะลุกเช้า นี่ก็เป็นส่วนดีเพราะนิทานเรื่องที่ผมจะนำเสนอเนี่ยส่วนมากก็จะเกี่ยวกับเรื่องการลูกเศร้านี่แหละครับอ่าเรื่องที่จะเอานำมาบอกเพราะเพิ่นบอกว่าธรรมเนียมมันคือไก่ไก่เนี่ย สิ่งหนึ่งคือคือมันฮักหยังครับฮักลูก ครับ เมื่อไข่บ่ออกมาแล้วเขาจะดูแลลูกเต้าให้ เพิ่นคนปราชญ์อีสานบ้านเฮาเพิ่นจึงบอกว่า อีหล่าเอ้ยให้ธรรมเนียมให้มันคือไก่เด้อนะครับให้ดูแล ครับให้ดูแลลูกให้ดูแลคนรอบข้างมันจะเป็นกลุ่มไก่ที่อยู่กันเป็นกลุ่มนี่คือลักษณะของ ความดีของไก่เพราะนั้น คนอีสานบ้านเฮาจึงเปรียบเทียบ ในสิ่งที่มันใกล้ตัวเพื่อที่จะ เป็นการสอนลูกสอนหลานเขาเรียกว่าเป็นยุทธวิธีนะครับเป็นยุทธวิธีเป็นการเปรียบ แล้วมันจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นอันนี้คือลักษณะของ คนอีสานบ้านเฮาโดยวัฒนธรรมที่เรามีที่เฮามีอารยธรรมเว้านะครับมีคำสอนที่ชัด มากเรื่องพวกนี้ครับ เพราะผมก็เลยจับขึ้นมาเว้าใหม่ ครับนิทานเรื่องที่จะเว้าไปนี่คือธรรมเนียมให้คือไก่เนี่ย ขออนุญาตกล่าวคำว่า <coughs> กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว กาลครั้งนี้ก็คือนานมาแล้วก็หมายความว่า ใน มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับเป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์ในที่นี้คืออุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์ในที่นี้ก็คือสมบูรณ์ด้วยความเป็นอะไรครับคนเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ด้วย บอกง่ายว่ามีคนเป็นสัมมาทิฏฐินะ สัมมาทิฏฐิเกิดมาจากวิธีคิดของพระพุทธศาสนา นั่นแสดงว่าพุทธศาสนาเกิดขึ้นมาแล้วในในยุคนั้นครับ มีตระกูลหนึ่งครับเป็นตระกูลเศรษฐี นะครับ คำว่าเศรษฐีเนี่ยเป็นคนมีเงินครับเป็นคนมีอันจะกินนั่นละไป อ่า มีลูกชายหัวแก้วหัวแหวน อยู่ผู้เดียวครับ ส่วนมากเศรษฐีลูกบ่ค่อยหลายหรอกแปลกอยู่ครับ ลูกผู้เดียว ลูกผู้นี้ชื่อว่าอานนท์ชื่อว่าอานนท์หลังจาก เกิดใหม่ ใหญ่รุ่นใหญ่กล้าหน้าบานขึ้นมาแล้วโดยธรรมเนียม โดยธรรมเนียมของคนอีสานบ้านเฮาเนี่ย ต้องเฮ็ดหยังครับต้องบวชบ่ครับต้องบวชเรียนถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญ สำคัญอย่างมากเลยนั่นนั่นคือวัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยคนคนอีสานครับเขาเรียกว่าเป็นคนสุขเมื่อบวชเข้าไปแล้วจะเป็นคนสุข นะการศึกษาแต่ก่อนเนี่ย แหล่งการศึกษาที่ดีที่สุดก็คือวัด นะครับวัดนี้จะเป็นศูนย์รวมของทุกอย่าง ทุกกระทรวงมารวมอยู่ที่วัดทั้งหมดแม้แต่กระทรวงการศึกษาก็จะมารวมอยู่ที่วัดแต่ก่อนเขาเรียกว่ากระทรวงธรรมการใช่ไหมครับ ก็จะรวมอยู่ที่วัดทั้งวัดในสมัยก่อนเช่นกันครับ คน ที่ <coughs> มีการศึกษาต้องไปอยู่ที่วัดก็คือบวช บวชเรียนพอพอถึงอายุ พอบวชแล้วพ่อก็เลยเลือกสำนักที่ดีที่สุดเท่าที่มีในยุคนั้นก็เลือกสำนักที่ดีหมายความว่าเลือกวัดที่ดีที่มีครูมีครูบาอาจารย์ที่ดีมี สำนักที่ดีที่มีชื่อเสียงก็เข้าไปอยู่ในสำนักวัดนั้นนะครับพอบวชเข้าไปครับ ตั้งแต่เป็นเณรเป็นสามเณรเรียนรู้กิจวัตรเรียนรู้ ทุกอย่างปริยัติปฏิบัตินะครับจนถึงปฏิเวกได้รับผลลัพธ์การศึกษา จนจบจนได้เป็นมหามหามหาแต่ก่อนอาจจะบ่แม่นมหาครับแต่หมายความว่าองค์ความรู้ในพระไตรปิฎก อ่า แปดหมื่นสองพัน น่ะอยู่ที่ในพระไตรปิฎกเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยแต่ก่อนเขาเรียนพระสูตรพระวินัยบ่ครับ อ่าพระอภิธรรมหลักๆอยู่ในหั้น <coughs> แต่ทำไมคนแต่ก่อนถึงถึงต้องบวชแล้วศึกษาสิ่งเหล่านี้ อันนี้ขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่มเนี่ย มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยศาสตร์ ศาสตร์ที่มาจากไหนก็คือว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย ต้นต้นกำเนิดของพุทธะเนี่ยต้นกำเนิดของหลักการศาสนาเนี่ยเพิ่นจบ สิบแปดสาขาหมายความว่า จบปริญญาเนี่ย สิบแปดใบบอกตรงๆนะครับมีทุกศาสตร์ นะความใจความสำคัญเพราะฉะนั้นทุกศาสตร์นี้เวลา เทศนาเวลาอบรมเวลาที่เขาบันทึกไว้เนี่ยมันก็จะไปรวบรวมอยู่ในพระไตรปิฎกเหมือนกันครับ นี่คือสิ่งหนึ่ง วิชาค้าขายวิชาการพาณิชย์มันก็อยู่หันตั้งหันตะเบิดครับวิชาการทำธุรกิจทุกวันนี้อาจจะมองว่าบริหารธุรกิจมันก็อยู่ไปอยู่นั้น ทุกวันนี้ก็วิชาการปกครองรัฐศาสตร์ก็ไปอยู่ที่นั่นครับ พอเข้าไปสักไปเบิ่งหน่อยครับนี่คือศาสตร์ในพระไตรปิฎกมันจะมันอุดมสมบูรณ์อ่ะเพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนถึงเลือกที่จะให้บุตรหลานตัวเองเนี่ย บวชเรียนครับนั่นก็คือไปเรียนพระไตรปิฎกครับ เรียนพระไตรปิฎกมันจะได้อย่างหนึ่งก็คือมันจะได้คุณธรรม หลักๆไปในตัวเลยนะเพราะเพราะพระไตรปิฎกก็คือความคิดเชิงบวก คติเชิงบวก คติชีวิตเชิงบวกคติชีวิตในเชิงคุณธรรมมันจะอุดมสมบูรณ์ในในจุดนี้อันนี้ก็กันเหมือนกันครับคนในสมัยก่อน กับคนสมัยนี้จึงมีทัศนคติที่แตกต่างกันใช่ไหมอันนี้คือความเห็นแตกต่างกันเลยครับเพราะฉะนั้นศาสตร์ในพระไตรปิฎกเนี่ยก็เป็นอีกส่วน เพราะอานนท์นี่ก็บอกไงว่าบวชเรียน จนจบหลักสูตรครับเท่าที่มี ถ้าปัจจุบันนี้หลักสูตรที่มีปัจจุบันก็จบต้องทำเอกก็จบไปเรียนทำเก้าประโยคเหมือนกันแหละครับทุกวันนี้ก็เพิ่มทักษะ ใน ขบวนการทางโลกเข้ามาก็ปริญญาเอกปริญญาตรีโทเอกเนี่ยในขบวนการศึกษา ของคณะสงฆ์ของวัดในปัจจุบันที่ออกมาแนวนี้ครับอันนี้ก็เหมือนกันอานนท์ตอนนั้นมีอะไรเรียนหมดครับ คือรู้รู้ทั้งหมดครับ พอพอเรียนจบ จบแล้วก็ทำงานให้กับพระพุทธศาสนาจึงสึกครับก็เลยสึกมาทำงานก็เลยสึกออกมา สืบสกุลโดยท่านเศรษฐีมีลูกคนเดียวก็ก็ได้สึกสึกมาแล้วก็ด้วยความที่ตนเองได้บวชร่ำบวชเรียนมา ในฐานะที่เป็นลูก ลูกคนหนึ่งที่เป็นลูกดีนะครับ การค้าของท่านเศรษฐีในยุคนั้นก็คือต้องไปต่างบ้านต่างเมืองสำคัญคือไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองหมายความว่า ไปทำการค้า กับต่างเมืองครับต้อง ต้องขี่เกียนไปนะครับสมัยก่อนไปแลกไปซื้อไปขายกันได้เป็นกันพอมียุคหนึ่งนะครับมีอยู่สมัยสมัยหนึ่งลูกของท่านเศรษฐีพร้อมกับ ลูกน้องได้ไปทำการค้าในระหว่างทางนั้นสมัยก่อนเนี่ยโจรผู้ร้ายมันหลายครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พ่อเนี่ยพ่อโจรผู้ร้ายมันหลายเนี่ย <coughs> เขาก็ดักปล้นอยู่ข้างทาง ครับพอดักปล้นอยู่ข้างทางเนี่ย ต่างคนก็ต่างหนีเอาตัวรอดครับ ทรัพย์สินมาโจรก็ยึดไปเบิด ปรากฏว่า อานนท์ มีลูกน้องผู้หนึ่งติดตามติดตามตัวไปนำแต่อีลูกน้องหลายคนก็แตกแยกกันไปเนาะครับแต่ว่ามีลูกน้องที่ ที่บ่ห่างไกลอานนท์ก็คือจุลนันท์ก็ไปนำกันก็เลยหนีไปนำกัน ยังพระอาทิตย์ยังไม่ยังไม่ได้ตกอ่าตกดินก็บอกว่า จะเข้าเมืองเมืองหนึ่งคือวงแม่หลงทางไปเนาะเขาไปไปไปเจอเมืองหนึ่ง พอพระอาทิตย์จะตกดินเขาในประตูก็เลยปิดประตูเข้าเมืองบ่ได้เจ้าของก็เลยอยู่ข้างนอกครับไปหาเขาวัดเขาว่ากินอยู่ข้างนอก ก็เลยไปพักอยู่ที่วัดวัดวัด เวลาจะนอนบัดนี้ โดยเจ้าของที่เป็นวิถีพุทธเนาะชาวพุทธก็เลยไหว้ไหว้พระสวดได้แปลว่าทำวัดนะครับมันจะมี ทำวัดเช้าทำวัดแลงก็เลยทำวัดแลงทำวัดแลงแล้วจังสิสวดมนต์ ในเจ้าของที่ ทำวัดแลงแหละครับบัดนี้สิสวดมนต์บัดนี้ ทำวัดแล้วสิสวดมนต์ครับก็เลย ชุมนุมเทวดาอัญเชิญเทวดาเพราะอัญเชิญเทวดาเจ้าของบัดเมียครับบัดเมียก็เลยม้อยหลับครับ เมียก็เลยเลยม้อยหลับไปลูกน้องก็ ก็สิหลับนำครับบัดนี้ลูกน้องก็สิหลับนำแต่ว่าโดยความที่วิจิตวิตกกังวลลูกน้องเพิ่นบ่หลับบัดนี้พอบ่หลับนี่ก็ได้ได้ยินเสียงครับ เสียงคนคุยกัน คุยกันอ้อมแอมอ้อมแอมเขาก็เลยไอ้ผู้ใดโจรผู้ร้ายตามมาบ่ก็เลย เงี่ยหูฟังครับเอา เอาเอามือนี่ป้องหูเพื่อให้มันได้ยินครับก็ฟัง ก็ได้ยินเสียง คนคุยกันอยู่นำกันนี่หลายคนครับ อ่าหลายคนก็มีอยู่สองกลุ่ม คนสองกลุ่มนี่คุยกัน นะครับ จักมันจักมันผู้ใดก็บ่รู้ตอนนั้นก็บ่ทันรู้อยู่แต่ว่า ความจริงแล้วเนี่ย คนที่คุยกันน่ะก็คือเทวดาครับเทเทวดามาจากไสเพราะว่ามาจากที่อัญเชิญเขามาเห็นบ่อัญเชิญเทวดามาเนี่ยเห็นบ่สมันตาจักรวาเลสุเนี่ยครับคืออัญเชิญเขามาแล้วพออัญเชิญเขามาแล้วเพิ่น เพิ่นบ่แสดงธรรมคือคันบ่สวดมนต์เพราะว่าเจ้าของหลับเผลอหลับไป วันนี้เทวดามาเนี่ยเอ้ามาแล้วก็เลยว่าเอ้า เป็นหยังคือบ่ได้ยินแสดงได้ยินผู้ใดแสดงธรรมบ่ได้ยินผู้ใดอีหยัง ก็เลยสงสัยครับคันเป็นจังซี่ก็บอกว่าเอ้าใครเป็นคนให้คนเป็นอัญเชิญมานะครับก็เลยบอกว่าเอ้า คนในกลุ่มนั่นน่ะแบ่งกันเป็นสองกลุ่มเนาะเพราะมันมีจะมีกลุ่มเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิคือความที่เห็นเชิงบวกกับคนที่เห็นเชิงลบจังซี่เอาบอกเอากันง่ายๆครับ พวกที่เห็นเชิงลบเอ้าอัญเชิญเรามาแล้วทำไมไม่เห็นอะไรเลยทำไมไม่ไม่มีการแสดงธรรมให้เราฟังว่าซั่น คันจังซี่แสดงว่ามันตั๋วเฮาตัวเนี่ยห้วยคนตั๋วนี่มันแม่นคนดีแล้วเนี่ยเฮาสิเอาไว้เฮ็ดหยังซั่นเด้บัดนี้ อ่าเอาบัดนี้เทวดาเชิงเชิงบวกก็เลยบอกว่าเอาเฮ็ดทำยังไง เอาคันเป็นจังซี่ไปก็เอาชีวิตเขาท่านแล้วเขามาตั๋วมากล้าตั๋วของเทวดาได้บ่ว่าซั่นเอา จะทำยังไงบัดนี้อ่าพวกเทวดาเชิงบวกจะทำยังไง อ้าว ก็ยามมื้อเช้ามาก็เฮ็ดจังไดล่ะ ก็เฮ็ดก็คือ ฉันจะเอายาพิษ ไว้ที่แสงแดด เอายาพิษไปแสงแดดถ้ายามมื้อเช้าแดดมันส่องมาเนี่ยนะครับ คันลูกเศรษฐียังนอนอยู่เนี่ยอ่าอานนท์ยังนอนอยู่นี่ ถ้าแสงแดดถูกนั่นแสดงว่าชีวิตเขาก็จะตายว่าซั่นเด้บัดนี้ เอ้า ถ้าเป็นจังซี่อ่า เทวดาเชิงบวกก็ถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเขาตื่นแต่เช้าล่ะเนี่ยถ้าเขาตื่นแต่เช้าล่ะเขาก็ไม่ได้รับ เขาก็ไม่ได้รับแสงแดดที่นะครับ อ่าถ้าเขาไม่ได้รับแสงแดดในในตอนเช้าเพราะเขาตื่นก่อน เขาตื่นก่อนเขาไม่ได้นอน หมายความว่า ถ้านอนอยู่แสงแดดมันถูกเนี่ยนั่นยาพิษมันก็แสดงฤทธิ์ทันทีถ้ามันตื่นก่อนหมายความว่าตื่นแต่เช้าโดยที่แสงแดด ตื่นที่หลังแสงแดดมันขึ้นมาทีหลังนั่นแสดงว่ายาพิษมันก็ไม่ออกฤทธิ์ ลูกเศรษฐีก็ไม่ตายถ้าเป็นอย่างนี้ทำยังไง อาบานี้เทวดาเชิงเชิงบวกถาม เทวดาเชิงลบเลยว่าไม่เป็นไร เราก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ วิธีวิธีนั้นทำยังไง ครับวิธีนั้นก็คือว่า อพอตื่นเช้ามาเสร็จพอตอนเที่ยงเนี่ย ถ้ายังไม่ตายอีก เราก็จะเอายาพิษเนี่ยครับ ไปทาไว้ที่ที่เสื้อ อ่าที่เนี่ยที่ปกเสื้อที่คอเนี่ย อ่าที่ผมเนี่ยนะครับไว้อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า พอตอนกลางวันเหงื่อออกถูกแสงแดดเหงื่อออก พอเหงื่อออกมาปุ๊บ ยาพิษมันก็ซึมซับเข้าไปทำให้ลูกของท่านเศรษฐี ตายได้ ครับเอ้า บาดนี้เทวดาเชิงบวกก็เลยบอกว่า เอ้า ถ้าสมมติว่าตอนกลางวันนะครับเขาเหนื่อยเขาเอาน้ำมาลูบแหละ เอาน้ำมาลูบยาพิษมันก็สิมันก็ละลายก็ไม่สามารถที่จะ ทำอันตรายกับ กับลูกของเศรษฐีคือทำไร่ของอานนท์นี่ได้แล้วจะทำยังไง ก็ไม่ยากบัดนี้ พอถึงตอนเย็นมันว่าล่ะพอถึงตอนเย็น จุลอานนท์จะเข้านอนครับอานนท์เราก็ไป ทาอะไร ทายาไว้ที่ฝ่าเท้าแล้วเขาก็จะหลับ แล้วเขาจะตายไปเอง อ่าบานี้พวกเทวดาเชิง เชิงบวกก็เลยถามต่อเลยว่าเอ้า ถ้าสมมติว่าเวลาก่อนเขาที่เขาจะนอนเขาล้างเท้าล่ะ มันน้ำยามันก็หายไปแต่นี่บัดนี้ น้ำยามันก็จะหายไปได้ อ่ามันก็ก็จะไม่ตายนะครับอันนี้คือ คือการสนทนากันไปกันมา ระหว่าง เทวดาที่เป็นกลุ่ม เห็นเชิงบวกกับเทวดาที่เห็นเชิงลบ ที่ถกเถียงกัน นะครับเพราะว่าเทวดาเชิงบวกเนี่ยก็มองว่า ด้วยที่ว่า อานนท์เนี่ยเป็นคนดี เป็นคนที่ เคารพ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นคนที่เชื่อฟัง พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นคนที่เชื่อฟัง พ่อแม่เป็นคนดีมาตลอด ตลอด เป็นคนที่มีศีลธรรม บวชได้บวชร่ำบวชเรียนมาเป็นคนที่ พูดได้ว่าเป็นคนดีผู้หนึ่งล่ะอ่า นี่เขาเขาก็เรียกว่าคนดีผีคุ้มที่คำว่าผีคุ้มก็คือเทวดาคุ้มครอง แต่มันก็จะมีกลุ่มเทวดาที่บ่เห็นด้วยคือกลุ่มเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ที่บ่เห็นด้วยมันก็มี นะครับก็เลยพากันถกเถียง ถกเถียงกัน บัดนี้ถกเถียงกันเอ้า ถ้าอย่างนั้นถ้าเขาไม่ตายทำยังไงต่อบัดนี้เอ้าสิเว้าต่อว่าถ้าไม่ตาย ทำยังไงต่อเอ้า เวลาเขากินข้าว กินข้าวเนี่ย เขาก็ต้องกินน้ำเราจะต้องทำยังไงเวลากินน้ำเนี่ยเขาเสียเอา ยาพิษเนี่ยนะครับ ไปท่าไว้ ไปท่าไว้ที่ปากแก้วนะท่าไว้ที่ปากแก้ว เห็นบ่ เวลานั้นเขาก็สิกินที่แล้วเขาสิกินน้ำแล้วยาพิษมันก็สิเข้าที่ปากแก้ว บัดนี้เทวดาในกลุ่มกลุ่มเชิงบอกว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเขา เอาน้ำใส่แล้วเขา ข้นๆเด้เอาแกงสิเนาะสมัยก่อนเนี่ยเราก็เทถิ่ม เราก็จังไม่น้ำกินยาพิษมันก็สิหายไป นะอันนี้ก็วิธีการหนึ่งเอา ถ้าเขาทำอย่างนี้ล่ะจะทำยังไง ครับพ่อแม่พี่น้องนี่นี่ก็คืออย่างหนึ่งเอ้าก็ไม่ยากถ้าเขาไม่ตายก็มีอีกวิธีหนึ่งว่าท่านเนี่ย เวลาเขากินหมากเคี่ยวหมากนะคนสมัยก่อนเคี่ยวหมากป่ะครับเคี่ยวหมาก ฉันจะเอาอะไรครับเอายาพิษไปไว้ที่หางก้านพลูครับก้านพลู เอา วันนี้เทวดาเชิงบวกก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่า เขาไปเด็ดออกล่ะเด็ดก้านพลูออกล่ะ เห็นป่ะครับเด็ดก้านพลูแต่ต้องเขาก็ก็จะไม่ตายเนี่ย นี่คือ สู่กันไปสู่กันมาระหว่างสองความคิด บาดนี้ <coughs> เผอิญว่าตอนนั้นได้ยินเสียงระฆังแม่ง <laughs> ครับครับ พอมันใกล้สิแจ้งเพราะว่าพระ <coughs> ตีระฆังที่จะมาทำวัดเช้านะครับ บาดนี้ ก็เลยพากันตื่นนะครับตื่นขึ้นมา จุลนันท์นี่ก็เลยไปบอก บอกอานนท์ว่าเนี่ยเหตุการณ์นั้นสิมันเกิดขึ้นอาจจะเป็นกลุ่มเทวดาที่บ่หวังดีก็เลยให้ ให้จุลนันท์ปฏิบัติว่าให้ลุกก่อน ครับลุกก่อนคือลุกแต่เช้า นะครับ ให้ปฏิบัติตามที่เทวดาที่เป็นกลุ่มเชิงบวกแนะนำเราก็แนะนำลูกเราแนะนำ อานนท์ อานนท์ก็เลยเป็นหยังครับ มีชีวิตอยู่ได้บ่ตาย ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุก นิทานเรื่องนี้มันสอนให้รู้อีหยังแน่ ครับสิ่งสำคัญมันเป็นคติความเชื่อ ว่า อีหยังครับ ว่าเป็นหยัง ผู้หลักผู้ใหญ่ อีพ่ออีแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาพยายามสอนลูกสอนหลานว่าให้ตื่นแต่เช้า เป็นหยังคือให้ตื่นแต่เช้าให้ตื่นก่อนแดดมันจะออกเพื่อหยังเพื่อสิมันบ่ ถูกแสงพิษ อ่าที่เทวดาที่ผีที่เป็นเชิงลบน่ะ เพิ่นสอนเอาไว้ ถ้าผู้ใดตื่นตื่นสายนั่นแสงอาทิตย์มันแย่ดากเขาเอิ้นเนาะ แสงอาทิตย์มันแย่ตาน่ะ มันจะเฮ็ดให้สุขภาพบ่ดีมันจะเฮ็ดอิหยังมันมีแต่แนวบ่ดีน่ะนั่นคือเพิ่นสอนให้ลูกให้หลานเนี่ยให้รู้จักตื่นแต่เช้าลุกแต่เช้า อ่าเขาเรียกว่าตื่นแต่ก่อนไก่เหมือนบ้านเฮาเนาะให้ตื่นแต่ก่อนไก่น่ะครับอันนี้คือคืออย่างนึงที่ ที่เป็นความฉลาดของอีพ่ออีแม่ปู่ย่าตายายที่เฮาสอนลูกสอนหลานมานะครับบัดนี้อีกประเด็นนึงที่น่าคิดความเชื่อของเฮาเนี่ยเป็นหยังตอนกลางวันนี่คือต้องเอาเอาน้ำลูบอกหน้าอกเพิ่นว่าราศีมันอยู่ที่อกเห็นบ่ นะราศีมันอยู่ที่อก เพราะฉะนั้นคนเฮาเนี่ยยามกลางเว็นมันจะร้อนถ้าเอาน้ำน้ำมาลูบมันก็จะรู้สึกเย็นขึ้นอารมณ์มันก็สิเย็นขึ้นนั่นเพิ่นจึงสอนลูกสอนหลานว่า อ่าขยามร้อนเอาน้ำลูบไว้นะครับอันนี้คือคำสิ่งหนึ่งที่ ที่คนอีสานบ้านเฮามักสอนลูกสอนหลานนะครับ บัดนี้อีกอย่างนึงอย่างนึงเห็นบ่ครับแต่ว่าคนคนรุ่นใหม่บ่รู้ว่าเคยเห็นบ่เวลาเพิ่นจะกินน้ำเห็นบ่ครับเพิ่นจะเทน้ำใส่จ๊อกแล้วก็ อันแกงไปแกงมาจังหน่อยก็เททิ้งแล้วก็ต่อมาจังมากิน เนี่ยคติความเชื่อพวกนี้มันมาจากจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเพิ่นถือว่ามันมีพิษ แต่ที่จริงน่ะเฮาเป็นนัยยะที่เฮามองคักๆก็คือความสกปรกของของภาชนะก็ได้เพิ่นบอกว่าให้ล้างก่อนให้รู้จักล้างก่อนที่จะกิน นะครับนั่นเพิ่นสอนลูกสอนหลานว่าให้จักรักษาความสะอาด นี่นี่คืออย่างนึงครับที่เพิ่นสอนให้ลูกให้หลานเฮาให้รู้จักรักษาความสะอาดเพราะมันสิมีพิษก็ต้องกวนๆแน่ก็เทถิ่มอันนี้คือคืออย่างนึงครับ แล้วอีกอย่างนึงครับเฮาสังเกตบ่ครับคนเคี้ยวหมากเนี่ยเป็นหยัง เวลาเพิ่นทาทาเทปูนอันนั้นก็เอาปูนราดน่ะปูนนะครับ ทาปูนแล้วเนี่ยเป็นหยังเพิ่นคือเด็ดนะครับเด็ดการพูดถิ่มเห็นบ่ เพิ่นมีเพิ่นเชื่อคติความเชื่อว่ามันสิมียาพิษที่เทวดาอ่ากลุ่มมิจฉาทิฏฐิเนี่ยคือกลุ่มคิดเชิงลบเนี่ยอาจจะเอามาทาได้อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ครับก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติบางทีเราไปถามพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่ฮู้เนาะเอ้าเป็นหยังคือเด็ดออกแม่ใหญ่จังซี้เพิ่นก็บ่รู้แต่นี่คือความเชื่อที่มันมาจากจากเรื่องราวในในในลักษณะประมาณนี้ครับครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนี่นี่คือความเชื่อที่คนอีสานบ้านเฮาเนี่ยคือว่าผูกเรื่องเพื่อต้องการที่จะสอนลูกสอนหลานนะครับให้มีความเข้าใจในเรื่องครับโดยเฉพาะในเรื่องการตื่นแต่เช้าเพิ่นบอกว่าตื่นเช้ามันได้งานหลายแม่นบ่ครับตื่นเช้ามีแต่เรื่องดีทั้งนั้นเลยครับผมขออนุญาตนำผลงานการวิจัยเรื่องนึงมาฝากมาตอนเอ้อ้ายน้องๆป้าว่าการนอนตื่นเช้านี่มันดีจั่งใดครับเพิ่นบอกว่าถึงเป็นนักเรียนก็เรียนครับก็บ่รู้ครับมื้อนี้ผมย่างมาฮอดมื้อนี้นี่สมัยก่อนบวชเรียนก็ต้องตื่นแต่เช้าตีสี่นี่ต้องลุกขึ้นมาแปลบาลีมาสมัยก่อนต้องมาอ่านหนังสือแล้วครับก็จึงได้มาเป็นจั่งซี้อันนี้คือเห็นเจ้าของครับถึงจะเป็นพ่อค้าแม่ขายถึงจะเป็นผู้ใดก็อย่าตื่นแต่เช้ามันมันดีเบิดนี่คือสิ่งที่ดีมันจะมันจะดีตามมาครับความสุขของชีวิตก็สิมีเพิ่นบอกนะอันนี้คือผลผลผลการทำวิจัยนะครับเพราะหยังเพราะว่ายามมื้อเช้าเราได้รับวิตามินของแสงนะครับแสงแดดมันจะมีวิตามินครับมันจะส่งผลให้เราเนี่ยมีคุณภาพคุณภาพดีครับแล้วสิ่งสำคัญก็คือว่าผู้ใดตื่นแต่เช้าชีวิตก็จะมีความสุขเพราะเราจะได้มีการพบปะเราจะได้เห็นอ่าสิ่งที่หยังล่ะเฮ็ดงานมันกดดันมันจะลดลดความกดดันลดอิหยังลงมาครับน่ะเราก็จะได้ออกกำลังกายเราจะได้มีเวลาได้คุยกันนี่ก็คือเรื่องที่ที่คนอีสานบ้านเราพยายามสอนลูกสอนหลานครับผลงานการวิจัยก็ออกมาชัดเจนที่มันเป็นไปตามที่เป็นหยังปราชญ์อีสานบ้านเราเนี่ยจึงพยายามสอนลูกสอนหลานหัดธรรมเนียมให้คือไก่ให้ตื่นแต่เช้านะครับไก่มันตื่นแต่เช้านี่มันบอกเราไว้ก่อนครับครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับในอินทิยานสอนลูกเพิ่นจึงบอกว่าเป็นคนให้ธรรมเนียมนำไก่นั่นน้อหากสั่งอยู่สั่งป้องปองให้ใหญ่สูงทำคุณสร้างอย่าเสียใจดอมเพิ่นแพงเอ้ยแม่นสิได้ท่องเที่ยวถนอมไว้อย่าไล่ครับมื้อในรายการเฮาได้เดินทางมาถึงสุดท้ายของรายการมื้อนี้ผมผู้ดำเนินรายการนะครับต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับรายการรายการคนโง่ฉลาดสอนลูกครับมื้อนี้ขออนุญาตขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้รายการคนโง่สอนลูกได้หมดเวลาลงแล้ว ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก โรงเรียนอนุบาลยอดแก้ววิทยา สำนักพิมพ์นาคสามโลก ชมรมข้อมูลมรดกอีสานศาสตร์ หจก.นครการเกษตร ภัตตาคารออสดาวเงิน ติดตามรายการนี้ได้ใหม่ทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube Live ได้ทุกวันอาทิตย์ เวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ